อันนี้เป็นเป็นแบบข้อสำคัญในการทำไลฟ์เลยว่าก่อนจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สิ่งแรกที่จะต้องทำคือต้องสร้างผู้ติดตามก่อน ผู้ติดตามเราจะสร้างผู้ติดตามจากช่องทางไหน มันเราก็ต้องสร้างผู้ติดตามจากการทำคลิปวิดีโอ จากการทำคอนเทนต์ที่มันสร้างคุณค่าขึ้นมาพอเราทำคอนเทนต์สร้างคุณค่าก็จะมีผู้ติดตามมาติดตามเรา ตอนนั้นนะเราถึงจะสามารถทำไลฟ์ได้ ถ้าตอนนี้เราเริ่มจากการไลฟ์เปิดเพจแล้วไม่มีผู้ติดตามอ่ะไลฟ์ก็จะไม่มีคนดูอ่าเพราะว่าในเพจเปรียบเสมือนร้านค้า
ค่ะ
ผู้ติดตามเปรียบเสมือนลูกค้าอ่าตอนนี้หนูกำลังไลฟ์อยู่ อันนี้หนูไลฟ์แต่ตอนนี้หนู rerun แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูลงแล้วเอ่อเดี๋ยวหนูจะให้ดูระบบไลฟ์ระบบไลฟ์ของที่ร้านจะเป็นระบบไลฟ์ที่เป็นกล้องใหญ่ ตัวนี้ใช้วิธีการ stream โอ บี เอส หรือถ้าเราจะไม่ stream โอ บี เอส เราจะไลฟ์แบบเราจะไลฟ์แบบเราใช้โทรศัพท์มือถืออะแล้วก็กดปุ่มไลฟ์สดอะถ่ายทอดสดอะก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราถ่ายทอดสดอะทาง Facebook ส่วนตัว Facebook มันจะค่อนข้างจะปิดกั้น ถ้าขายของอ่ะคนดูเยอะ
ดูอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวก็จะมีแต่เพื่อนญาติพ่อแม่พี่น้องมาดู ซึ่งอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรา เราก็อาจจะไม่สามารถจะขายได้ อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องไลฟ์ในเพจ แต่เพจอ่ะเวลาสร้างเพจตอนนี้เวลาปั้นเพจมันค่อนข้างจะยาก มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันต้องใช้เวลากับทำคอนเทนต์ค่อนข้างจะเยอะ ในเพจหนูว่าหนูทำคอนเทนต์เยอะ คือคอนเทนต์ที่ลงไปเพื่อที่จะให้ลูกค้าสนใจสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างแมคคาเดเมียเป็นยังไง พอเราทำคอนเทนต์ลูกค้าก็จะรู้จักสินค้าและลูกค้าก็จะมาเราซื้อในไลฟ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนในระบบไลฟ์ระบบไลฟ์หนูจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พี่กุลเขากำลัง อันนี้อันนี้เราจะใช้เป็นระบบวีลีสถ้าทำไลฟ์อ่ะคอมเครื่องนี้จะเป็นคอมที่เป็นคอมสตรีมมิ่งซึ่งสตรีมมิ่งเนี่ยเรามีหน้าที่กดกดกดอย่างเดียวไอ้ทำระบบหนูก็จ้างเขามาทำเหมือนกันหนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
เวลาระบบ bug มีปัญหาก็โทรศัพท์ไปให้เขาทำให้
ค่ะ
อันนี้เป็นระบบสตรีมมิ่งซึ่งตัวนี้มันทำยากแล้วมันเวลาหนูขึ้นไลฟ์หนูจะนั่งตรงนู้นจะต้องมีแอดมินคอยขึ้นรหัสตรงนี้หนึ่งคนจะต้องมีแอดมินคอยดูสต็อกหนึ่งคนคนหยิบของหนึ่งคนหนูหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าใจหลายใช้คนเยอะ
อ่ะ มันใช้คนเยอะอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ออเดอร์ ใช้ระบบดูด บอกบอกรหัสแล้วข้อความมันจะดูด อันนี้เป็นระบบดูด อันนี้เป็นรหัส สีแดงคือหมด สีเขียวคือยังไม่หมด สีน้ำเงินคือยังไม่ได้เปิดรหัส มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก เวลาเราพิมพ์อ่ะ มันจะขึ้นรหัสเลย ตัวนี้เป็นระบบวีลิสเป็นระบบหลังบ้าน แต่ถ้าจะให้สอนแบบลึกๆ คอร์สแรกที่เราสอนไปอ่ะ สิ่งแรกที่เราบอกลูกค้าคือยังไง สร้างผู้ติดตามเนาะ อ่า เราต้องสร้างผู้ติดตาม
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าถ้าสมมุติพี่อยากจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สิ่งแรกที่พี่ต้องทำคือพี่ต้องหาสินค้าที่พี่อยากจะขาย และพี่ต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้านั้นออกมาให้พี่มีผู้ติดตาม ผู้ติดตามสักพันคนหรือ ห้าพัน
ค่ะ
คนแล้วค่อยเริ่มไลฟ์ถ้าผู้ติดตามน้อยแบบ
โอ้ค่ะ
สองสามร้อยคน ห้าสิบ คนไลฟ์มันก็จะไม่มีคนดู
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเทคนิคสำคัญในการเป็นแม่ค้าไลฟ์
ต้องห้าพันขึ้น
แล้วแต่ว่าจะกี่พันแล้วแต่แต่หนูรู้สึกว่าลูกค้าที่มีผู้ติดตาม
ค่ะค่ะ
ห้าพัน เนี่ยมันถึงจะสามารถไลฟ์ได้ แต่บางคนน่ะผู้ติดตาม ห้าพัน น่ะปั้นช่องเป็นปียังไม่ได้เลยนะพี่ แต่บางคนถ้าคอนเทนต์มันคอนเทนต์มันไปได้หรือคอนเทนต์มันโดนใจอ่ะก็ ห้าพัน นี่ก็อาทิตย์เดียว สอง อาทิตย์ใช่พี่ อันนี้เป็นระบบ stream เนี่ยหนูกำลัง stream อยู่ แต่ถ้าระบบพวกนี้มันลงทุนสูง ระบบตรงนี้น่าจะลงทุนสักสองแสนได้ ตอนนี้ลงทุนสูง
ค่ะ
มันจะแพงกล้องแพงไฟแพงอุปกรณ์
ค่ะ
แต่ถ้าเราเริ่มไลฟ์ใหม่ๆอ่ะมือถือเครื่องเดียวพอแล้ว มือถือก็กดปุ่มไลฟ์เลย แต่มันต้องมีระบบหลังบ้านตัวนี้
ค่ะ
ระบบหลังบ้านอ่ะพี่ search ว่า วี ดี App ก็ได้ แต่ระบบหลังบ้านมันไม่ได้ มันไม่ใช่ key หลัก key หลักคือเพจต้องมีผู้ติดตาม นั่นน่ะคือ key หลัก key หลักเลย key success คือเพจต้องมีผู้ติดตาม แล้วเราต้องเป็นคนปั้นเพจ แล้วเวลาลูกค้าลูกค้าที่ดูเพจเราดูคอนเทนต์ของเรา พอเราไลฟ์อ่ะเขาจะจำหน้าเราได้ พอเขาจำหน้าเราได้ เขาก็จะซื้อเรา พวกหนูก็ทำงานกันกับระบบพวกนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะในความกรุณาของคุณตุ๊กค่ะขอบคุณมากมาก
ได้พี่ ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่ ถ้าพี่อยากเป็นแม่ค้าไลฟ์อ่ะ พี่ลองคิดดูว่าพี่
โอ้ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ ถ้าถ้าพี่อยากเป็นแม่ค้าไลฟ์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
พี่ลองคิดดูว่าพี่อ่ะอยากจะขายอะไร และพี่มีความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่พี่จะขายมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ตอนนี้ยังเลยค่ะศูนย์ตอนนี้ศูนย์
หนู หนูว่าที่หนูขายขนม เพราะว่าหนูว่าเรียนจบคหกรรมมา
อ๋อค่ะ
และหนูมีความรู้เรื่องของการทำขนม
ค่ะ
หนูว่าไม่ได้ขายของใช้พี่เห็นไหมในไลฟ์แต่พี่ไม่เคยติดตามหนูในไลฟ์เพราะหนูไม่
ยังไม่เคยค่ะ
หนูว่าไม่ถนัดของใช้ หนูถนัดเฉพาะของกิน หนูก็จะไม่ได้ขายของใช้เลย
ค่ะ
หนูจะถนัดของกินอ่าอาชีพแม่ค้าไลฟ์เป็นอาชีพที่หนูรู้สึกว่าหนูอะรัก และหนูเข้าใจเรื่องสินค้า แล้วก็หนูอธิบายสินค้าให้ลูกค้าฟังแล้วลูกค้าเข้าใจหนู หนูก็เลยขายของได้เยอะ
ค่ะ
แต่คราวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เวลาอยากจะเป็นแม่ค้าไลฟ์อ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะแค่อยากได้เงินอย่างเดียว ส่วนใหญ่ลูกค้าแค่อยากจะได้เงิน ถ้าเราอะเอาความอยากได้เงินเป็นหลักเป็นที่ตั้งแต่คราวนี้เราไม่ได้เราไม่เราไม่ได้ทำเพราะว่าเรารักมันจริงๆอ่ะ มันจะไปยากเนาะพี่กุลเนาะอาชีพแม่ค้าไลฟ์เนาะมันจะไปยาก
ค่ะ
ถ้าเราอยากเป็นแม่ค้าไลฟ์เพราะอยากได้เงินเหนื่อยแม่ค้าไลฟ์เป็นเหมือนหมาล่าเนื้อ
ค่ะ
ต้องออกล่าทุกวัน วันไหนไม่ออกล่าไม่มีออเดอร์ มันเป็นอาชีพที่เหนื่อยพี่ สนุกไหมพี่กุลเป็นทำไลฟ์ สนุกเหรอ สนุกไหม สนุกไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยพี่เหนื่อยได้ก็พี่ดูแล้วก็พี่ add ไลน์ไปก็ได้ไลน์ add เนี่ยเป็นไลน์ add บิวถ้าพี่สงสัยตรงไหนอ่ะพี่ไลน์มาถามบิวหรือพี่ add ไลน์หน้าร้านก็ได้ เพราะว่าหน้าร้านน่ะอ้อมอ้อมให้ลูกค้า add ไลน์พี่ add ไลน์อ้อมก็ได้ add ไลน์ร้านไว้ก็ได้แล้วก็พี่สงสัยตรงไหนอ่ะพี่อ่ะถามน้องได้เลย เพราะว่าร้านหนูอ่ะทำ digital marketing อ่ะครบทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ครบทุกช่องทางน้องอ่ะมันจะตอบคำถามได้อ่านี่นามบัตรนี่ติดต่อผู้จัดการอ้อมได้เลยค่ะ
มีนามบัตรให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
<laughs> นามบัตรนี่พี่ติดต่อผู้จัดการอ้อมได้เลย แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะ
พี่ add ไลน์มาแล้วพี่ถาม
อ๋อได้ได้ค่ะ
เอาพี่ถามน้องมัน
งั้นขอบคุณมากๆค่ะ
พี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ